GakuDesu ให้ GakuDesu วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าตัว Dx Seiken Swordriver นะครับ ซึ่งก็เป็นเข็มขัดแปลงร่างของ Kamen Rider Saber Blaze Espada นะครับ ก็เจ้าตัว DX เนี่ยส่วนตัวผมค่อนข้างที่จะชอบมันมากๆในลูกเล่นของมันนะครับ โอเค เกริ่นมาสักขนาดนี้ละลูกเล่นมันจะเป็นยังไง ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ โอเคครับ โดยอุปกรณ์ที่มันให้มาในกล่องก็มีดังนี้นะครับ DX Brave Dragon Wonder Light Book ครับ รูปทรงก็เหมือนกับเจ้าตัว Lion Senki เลยนะ ก็อันนี้เป็นสัญลักษณ์เอาไปสแกนกับดาบนะครับ จิ้มตรงนี้ใส่ฐานเม็ดกระดุม2ก้อนนะครับ ข้างในมันก็หน้าตาประมาณนี้ ไคเคนเล็กกับเอมเบลมครับ ก็คือเบมธาตุไฟนั่นเอง ฐานของมันครับ แล้วก็พระเอกของเราจะอยู่ตรงนี้ครับ เจ้าตัว Swordriver นั่นเอง ลูกเล่นหลักๆมันจะอยู่ตรงนี้หมดเลยครับ ทั้งการสแกน การใช้ท่าไม้ตายอะไรเงี้ย ลูกเล่นของเจ้าตัวนี้มันเป็นการสแกนนะครับ อ่านสแกนจากตรงประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ มันจะไปสแกนกับดาบนะครับ โอเค อันดับแรกเปิดสวิตช์นะครับ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ใส่ถ่าน 3A 3 ก้อนนะ โอเคครับ แล้วก็เอาไคเคนเล็กกับเอมเบมไปสแกนนะครับ เท่านี้เจ้าตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นดาบไฟแล้วนะครับ เอาประกบเลย ฟังเสียงตอนฟันกัน เสียงมันก็จะออกแนวแบบฟันแบบไฟๆหน่อยนะครับ ถ้าเทียบกับซุยเซเคนนางาเระเอมเบมมันก็จะออกแบบน้ำๆครับ ก็ตามธีมของมันนะครับ โอเค เรียบร้อย เอาไปประกอบใส่กับดาบก่อน แล้วเราก็มาดูเจ้าตัว Brave Dragon Wonder Light Book นะครับ ลูกเล่นหลักๆของมันจะให้กดอยู่ตรงนี้นะ ก็เปิดมาก่อน นะครับ ก็เป็นรูปมังกร แล้วก็เป็นฟอนต์ตัวหนังสือในเรื่องของเซเบอร์ครับ โอเค เรามากดเล่นเสียงกัน โอเค เปิดอ่านหนังสือดันมาเลยกึ๊ก โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาแปลงร่างกันอันดับแรกนะครับ ก็เอาเจ้าตัว Wonder Life Book นี้ สังเกตนะครับ มันจะมี 3 ช่องอยู่ตรงหน้าของหนังสือนะครับ ช่องที่ 1 เป็นสล็อตเกี่ยวกับ สัตว์ในตำนานนะครับ ช่องที่ 2 เป็นสล็อตเกี่ยวกับสัตว์ในชีวิตจริงนะครับ ช่องสุดท้ายนะครับ ช่องที่ 3 เป็นเกี่ยวกับนิทานเรื่องเล่าปรัมปรานะครับ ซึ่งไอ้เจ้าบุ๊กเล่มนี้เสียบช่องแรกนะครับ สัตว์ในตำนานนะ มังกร สัตว์ในตำนาน โอเค เพื่อความสมจริงเราก็ต้อง ตามในหนัง ผมค่อนข้างที่ชอบเสียง standby ของมันมากๆเลยนะ ก็ยังคงเป็น DX ที่พูดมากเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาใช้ท่าไม้ตายกัน โดยการกดตรงที่ดาบ โอเคครับ แล้วมันก็จะมีท่าไม้ตายตรงที่เอาบุ๊กมาสแกนตรงปลายดาบด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดู หนึ่งครั้ง โอเคครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายหลักการนี้ให้ฟังอีกรอบนะครับ ถึงแม้จะเคยอธิบายไปแล้ว ถ้าเราสแกน book หนึ่งครั้งมันก็จะเป็นดากอน แล้วก็ชูโตคุอิเซนอิแปลว่าเลขหนึ่งนะครับอิจินะครับ แล้วก็2ครั้งก็จะเป็นชูโตคุนิเซนนิที่แปลว่าเลข2นะครับ แล้ว3ครั้งหรือ4ครั้งมันก็จะเป็นแบบดากอนนารุโฮโตะนารุโฮโตะนะครับ มันก็จะเป็นชูโตกุซันเซนซันที่แปลว่าเลข3นะครับถ้าสแกนครั้งที่4 5 6เงี้ยมันจะไม่ขึ้นว่าดากอนละ แต่มันจะเป็นนารุโฮโตะนารุโฮโตะเฉยๆ แต่พอกดเล่นมันก็จะเป็นชูโตกุซันเซนเหมือนเดิมนะครับ และนี่ก็คือลูกเล่นทั้งหมดของเจ้าตัว Dx Seiken Swordriver นี้นะครับ ส่วนตัวผมมองว่าเป็น DX ชิ้นหนึ่งที่เล่นสนุกและมีลูกเล่นที่แบบ ว้าวมากๆนะครับ ถึงผมจะบ่นนะว่าเป็น DX ที่แบบพูดมากก็จริง แต่พอมันอยู่ใน part ของของเล่น เป็น part ที่เราแบบเอามาเล่นเงี้ย มันเล่นสนุกนะครับแต่พอมาอยู่ในซีรีส์เงี้ยมันก็เลยดูตลกไปนิดนึงนะครับ โดยรวมแล้ว DX ชิ้นเนี้ยถือว่าเป็น DX ที่ผมชอบมากๆชิ้นหนึ่งนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเอาอะไรมารีวิวอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะ มีเรื่อยๆแหละของมันเหลือนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ เฮ้ เหมือนเดิมกับเจ้าตัว Lion Senki เลย แถม ก็จะเป็นเจ้า SG Wonder Light Book Storm Eagle กับไซอิ๋ว Journey นะครับผม เป็น SG นะ ฟึบไม่มีเสียงเปิดมาได้เลย ก็ถือว่าเป็น combo ของ เจ้าตัวเซเบอร์นะครับ เป็นร่าง Crimson Dragon เดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูไป โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บาย
本に書かれた知恵と勇気。